มันตีลูกก็ไม่ตีเลย
ไม่รอดครับไม่รอด โอ้ยออก
ไม่ว่าจะไปกินเลย
เกมสามเราโดนเข้าไปน้ำเข้าไปเท่าไหร่เจ็ดสองหรือเปล่า
ต้องมาปรับ แล้วก็ตีไหมเนี่ยตีไปต้อง
ต้องซ้อมใหม่ ต้องตีแบบนี้นี่ ตกก่อนถือเสย หาเดี๋ยวอ๋อต้องเกมตาเนี่ยนะ
โอ้โหนี้เนี่ยดูโคตรเบาเลย
อ่ะ
เขาเปิด
ศูนย์ศูนย์
ไม่ได้ซ้อม
คู่ฮัทครับคู่ฮัท ศูนย์ศูนย์ มาตีเลย ตีเลยตีเลยตีเลย แน่จริงตีไปเลย ศูนย์ศูนย์ เนี่ยออกหมด
เข้า ไม่ต้องมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นนต้องตีคืน หมดแรงแล้วพี่ซ้อมไปแข่งมาเมื่อกี้ เมื่อกี้เราเราเล่นกี่เกมลง
สามเกม
สามเออสามเกม สามเกมแต่บวกเกมเยอะนะ
อืม
เป็นสนามลายเล่นโคตรง่ายเลยแกเอ้ย
ต้องให้ลูกเข้าเดือนหลังได้
นี่นะ แต่เรานี่มันแม่นมันมันแม่นเกินเขากินแก
โง่หาเลยบอกเลยว่า
ตาบอดพี่โมไม่รู้แล้ว
โง่
เออก็ได้ก็บอกว่าได้เวลาเสียก็บอกว่าเสียอยู่แต่แกตีให้นี้มันไม่ชนะเราหรอก
อะไร
จะมาตีทิ้งตีขว้างอย่างนี้ไม่ได้แกนะ
ก่อนหาอะไร
เขาต้องตีอย่างนี้เนี่ย
นี่
เดี๋ยวจะหาว่ามันบรอก
โง่หาย
พวกเล่นสนามไล่บ่ฝีมือหรอก
ไม่เขาเกิดยังเขาอยู่
โยนสองสองเม็ดก็บอก ลุง
นี่ใช่เขาเหลือเยอะจังอ่ะ
โดนทุกลูกนะ โอ้เหลือใจ ปอนตีแล้ว
มาเปิดเป็นมือมือดีกว่า
เออ
กูจะได้ช่วยมึง
แต้มเดียวเหลืออีกหรือวะ
ล้อมก่อน
โอ้ขมาสองซะ
เข้าด้วยตีด้วยเปิดเป็นมือมือไปก่อน
ขมาสองซะอ่ะสองได้ สองศูนย์
ใช่ใช่
เราไม่ต้องเล่นเอาเยอะ
แกมึงกินไหมเนี่ย มึงเอาไหม
อะไรปะนั้น
มึงเอาไหมเนี่ย
เอาเอาไปลองก่อนนะ
สองศูนย์
ที่เก้าสองอ่ะ สองห้า
โอ้เสียดายว่าแกตีไม่โดนถ้าโดนถ้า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 เราตีโดนได้สี่นะเมื่อกี้นะ
เราห้าคืน
ห่างอยู่ห่างอยู่ห่างอยู่ ถ้าตีโดนไม่ได้หกไปเลยเอา
ได้ มันจะคาหมดเลย
ดูมือเข้าก่อนไม่ถึงไม่ถึง ขาดอยู่ขาดอยู่ นี่อ่ะ ตรงตรงนี้เขาเทปูนตั้งแปดชั้นแก
เนี่ย
โดนไหมอ้าว
เฮ้ยอะไรวะ บ้าบอ
โอ้ยไม่อยากสิหัวเราะเลยปะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไอ้ไอ้นี่คือมือหนึ่งพระพาครับตีอย่างนี้ครับ
โอ้อะไรวะ
นี่ต้องดูเงินตีนี่
โอ้โหโดนตะกี้มันตกมาโตแล้วน่ะตรงทุกเม็ด
นี่ลูกเข้าครับ
โอ้ยเตะเตะ
อืม
เตะแล้วปุ๊บปุ๊บ
นี่เอา
หลังแล้ว
โอ้ยอาทีละรับสามนะ
เตะเพื่อ
เข้าไม่ได้เข้าเสียฟอร์มเลยเนี่ย ตีรับสองสามครับ สามเป็นห้า
ตาบอลสนาม วายไปโดน
ตีไม่โดนโทษสนาม เป็นห้า ห้าศูนย์ ใส่เกียร์นี่ใส่ ห้าศูนย์ประมาทไม่ได้ครับคู่นี้เก่ง แต่ประมาทไม่ได้ครับคู่นี้เก่งครับ
หยอดหยอด้
โอ ติดเกียร์มา เกมสองแล้วเกมสามเราโดนเข้าไปน้ำเข้าไปเท่าไหร่เจ็ดสองหรือเปล่า
ต้องมาปรับ แล้วก็ตีไหมเนี่ยตีไปต้อง
ต้องซ้อมใหม่ ต้องตีแบบนี้นี่ ตกก่อนถือเสย หาเดี๋ยวก่อนอ๋อต้องเกมตาเนี่ยเนาะ
เอา
เดี๋ยวจะลูกเดี๋ยวลูก เดี๋ยวได้ให้ให้ให้นะซ้ายกันนะซ้ายกัน นิ่มๆเข้านิ่มๆเข้าแบบนิ่มๆเออน่ะเปลี่ยนละ เข้าไป
นี่มันอีกครั้งนึง
ไอ้พ่อตาพ่อตา
สาวแต่
พ่อตาตาย พ่อตา
คู่กูควาย
อะไรนะคุณนั้น
เดี๋ยวสองครับ
อ๋องั้นอย่าไปเลยแต่
เอาลงเงินตีตัวเองทำไม <laughs> โอ้บอลอดดอกลักษณะนี้
หัวรอจ้า
กูเป็นพอพอเป็นมือเข้าแล้วกูเป็นอย่างนี้
โอ้มาเถอะอืม
แตกไปแล้วตอนนั้น
นี่โอ้เสียดายเลยนะยังบอกทีมเลย จะเกมหรือไหม ไม่เป็นไรหนึ่งห้า หนึ่ง
หายแก่
ห้า
อยู่
ออนตีว่าให้หาแล้วเนาะ
อยู่ไอ้เหี้ยมึงโทรไว้ยังอยู่
เต็มมาท่านเนาะ
ล้อมตีไปเลยแก
หนึ่งห้า
เลย
นั่นละน้อง มาเปลี่ยนป่ะ เออ อ่าโอเค
เอาขวดเดียว
ไม่ตีบนปูนอ่ะ
ปลาโป่งอย่าบังนะอย่าบังกล้อง
ผมไม่ตีวันได้เหรอ
เนี่ยนะปลาโป่งบังกล้องอยู่
มึงเอาไงมึงมี
เอ อนั่นแหละ
มี
เอ้ย
ก็จอยไงครับอ่ะ
อ่าหนึ่งห้าอยู่หนึ่งห้าอยู่
แรงหมดยัง
อ่อนขึ้นเต็มไปอ่อนหนึ่งห้าหมดแล้วเหลือสามลูก เต็มคำอ่ะ
เดี๋ยวได้มือเขาไปได้เถอะ ได้มือเขาไป
นี่ที่เหลือมัน
เรายังพอทนมือช่วย
แฟนเอา
ตีกี่เลย
ขาย
ฮะ
เอา
ขี่ไว้ตีละสองเนี่ย
หมดแล้ว เออกดจบ
ไม่ได้ไปหาไอ้นั่นหรอก
เปลี่ยนมาอ่อน
ฮะ
ตีไปตีละสองตลอด
แมง อะไรอะ
เออกระชากไปไปอยู่แล้วว่าสิไปก็ว่ามันก็เป๋ไปทีนี้
เฮ้ย พลาดตรงนี้โดนไล่เลยนะ
เจ้าก็ไผไผหลอดเนี่ย
กับเมีย
ไม่ได้นั่นเลย
บอกโกแจกับพญานั่น
กับกับพญานันมานะ
ไปไม่เกิน
เอาเราซื้อนี่พญานาค เราเจ้ามี
โอ
ปากเสียง้สองดีกว่า
มือเขาไป
พอพอแล้วประธานมีครู
ตีเข้าไว้ตีเข้าไว้
ฮะ
โอ้ย
ไว้ตี
โอ้ย
สาม
เล่าไปเถอะ
นี่นี่
ตีละสามตีละสามจอละสี่
แล้ววันนั้นมีครูน่ะลูกพวงกับตาถือเจ้า
ถือฝาเบียร์ไว้ไหม สอง
เออ
สามห้าโอ้ยโทษโทษโทษน้องมีโอ้ยสีผัด
เอาเลยเอาเลย
ปันแห้งหลายตกใส่ฝาเบียร์เกมเดียวไปหน่อย
ไอ้ป๋าผมย้ายบ้านไปลูกผมไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะไปยืมลูกเจ๊อ่อนนะเนี่ย
สามห้า ไปทำกันนะ โอ้ยอย่างไรวะ เอาอีกกัน
เมื่อกี้ไม่โดนแตกมากแล้ว
เฮ้ย มึงลองไปตีมา
อ่ะตีเลยตีเลย
อ่าตีขากลางเลย
ไหน
ดูแนวลูกคู่ดำเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีลูกบอลให้ดู
เดี๋ยว
ลูกซ้อมลูกซ้อม
ผมจะแหวกกลางให้ดู
เดี๋ยวตีลูกบอล
น้องมันได้บอกเขาได้เลย
เดี๋ยวตีลูกบอลให้ดูโอ้ขามา
ผมจะแหวกกลางให้ดู
เปิดเป็น เปิดเป็นมือมือเหมือนเดิมเนี่ย เออ
นั่นละตีเปลี่ยน
หาที่ตัวเอง
ได้กินกินกับแข็งนะ
เป็นมามึงกับป๋ากงกับจะถึงน่ะ
เฮ้ยนี่สองเลย
โอ้อ่อนสองมา สองสองสอง
แล้วเกียรติกับไปกู
ไม่เอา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 
ฮะ
ตั้งยังเออ
เพราะตีไม่ได้
เอาป๋าจะป๋าจะเอาใครอ่ะ
สอง
ไปถึงไง
โอ้ย
ว่า
โอ้อะ
เห็นไหมนี่ดูว่าเอาเลย
ยังวะ
เราจะปุ๊บ
ตีบ่ถือวะ
ผมเหลือสามใบไงผมไล่เม็ดเม็ดดำออก
แล้วพวกดูแต่มันไม่เบิกไอ้ป๋า ถ้าป๋ากับไอ้นั้นน่ะได้
เออ บ่เกมแล้ว
แกเบอร์หรือไง
ทำงานหนักทำงานหนัก
เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวได้แก่เตรียมเดี๋ยวอยู่นะ
โดน
ตีลูกไปเลยแล้วเดี๋ยวเข้าเอา
โอ้ยทำไมมัน
ตีเม็ดติดไปเลยแล้วเดี๋ยวเข้าเอา
มันจะสะกิดออกสองลูก เสียไปเกินหนึ่งน้อง
ผมถ้าป๋าเนาะถ้าป๋ากับแม่นางน่ะผมกับจะเจอหรือ
เออเข้ามา เอาสาม
เอามาสามเอามาสาม
ถ้าปุ๊กอ่ะผมสู้ได้อ่ะ
เออ
กูก็จะ
เออ
กูก็แค่
แล้ว
บอกว่า
ได้สาม
สาม
แล้วป๋ากับใคร
สามสามสาม
อืม
ไม่ได้
หกหกห้าหกห้าเออเออสูสีแล้วทีนี้
โอ้ยจะแหวกบ้านให้เลย
เอาขนาดกูแล้วบ่ไปเพราะว่าไปเพราะไปได้ยังไง
หกห้า
เอาเอาขึ้นหน่อยดีกว่า
แหวกกลางสวนแล้วแกหัวตกตกเข้าห้าเลย
โอ้ไปเล่นสนามลายเขาเล่นกันห้าเมตรเอง
ว้าผ่านนิด
ห้าเมตรจริงๆเมื่อกี้
แล้วก็จะดูเจ้าก็ผมก็เลือกเขาจะได้กูยุ่งไม่รู้
เดี๋ยวมาต้องมาต้อง
บ้างบ่ไม่รอด
มีมี
มีมีมี
นะ
ลูกว่างเยอะแยะ ขอให้มีคนเล่นเถอะ
มีเงินมานำบ่
เออเดี๋ยวป้า
กูเบิกได้กูเบิกได้กูมีเงินเบิก
ว่าเอา ต้องเอาต้องเอา
เออเงินเบิกกูมี
โอ้ย
เอานะ
ครับผม
เลย
เบิกกูน่ะเยอะแยะ
โอ้ยอ่อนฉลับป่ะน้อง
แต่ว่ากับตะถึกก็ได้กันหมาโกงกับนั้นได้
โอเค
ฮะ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวป้าวุ่นว่าเอา
เอาเงินในบัญชี
เราเป็นโควิด
เออเดี๋ยวป้าวุ่นว่าเอาไม่เอานะ
ตีภาพตีพลาดตี
บ้านกัน
อ่ะ
แล้วบ้านเขาสิได้เจ้าเด้ เออ
คุณบอกเจ้าแบบนี้แล้วนะก่อนเดี๋ยวก่อนไปไปที่นู่นไป
ไม่ต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยน
มันคนละป้าเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยเพิ่นไปเพิ่นไปโน่นเนี่ยไปใต้ยุ่นนี่นะไอ้น้องตะค้อนเนี่ย
อืมเนียน
ลองตีเปลี่ยน
ตีเปลี่ยน
ตีเปลี่ยน
ตีปุ๊บอ้าวหอจะรู้กัน บอยอีกลูกเนี่ยของของเพื่อนเขา โอ้เก่ากันไป แกต้องตีติดถึงท่านที่เกม
ติดตามไปเลยผมอ่ะ
อืม
รับหลังเดียวแก
โอ้เสียดาย ทำไมเราไม่เข้าไปตรงลูกวะเนี่ยเข้าไปตรงแก่นทำไมวะ
มีเปล่าพี่ไม่รู้เลย
ช็อตด้วยแม่งไม่ช็อตวะ
เอ อเล็กกิโล
สอง
ต้องติดเท่านั้นถึงจะเกม
ที่เขาตำบล
ช็อตตัวสวยเลยเนี่ย
ยังไม่รู้เลยว่า
ต้องติดเท่านั้นถึงจะเกม โอ้ ตีสองเกม
เดี๋ยวเดี๋ยว
รับสอง
เราเท่าไหร่เราหกแล้ว
หกหกหก
ก็เข้าไปสองเม็ดเกม
ทำของเยอะแยะเลย ตอนนี้เขาเลิกกัน
เออเม็ดเดียว
แล้วน่ะ
เกมเว้ย
น่าจะได้เว้ย
เอามาตรงลายเก่าเนี่ย
โอ้
โอ้ย ไปต่ออีกที
ไม้เกมไม้เกม
แม่งเอ้ยหลุดหลุดซะ
อ่าเอาเอาห้าไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ใครเครียดมัน
ไปเสร็จแล้ว
ใครเครียดมันไม่เดิน
แทงมาแล้วครับ
เลิกกันแล้ว
เออเขาเลิกกัน
เปลี่ยนมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาท่านเปลี่ยน ตีได้ตีได้ตีได้ อะไรวะตีแค่นี้ไม่ถูกได้ไงวะ
มันก็ส่งได้ตามปกติเราอะ
แค่นี้ไม่ถูกได้ยังไงเอาเกมไปเราอ่ะ ต้องตีสวนนะป๋าไม่ตีเกมนะ
จริงด้วย
ให้แกมันเข้าไม่ได้นะ
นี่นี่ไม่ต้อง
เอออย่าออกเออ ปอนตัวตีลูก โอ้แปดนี่ว่ะ แกห้ามออกนะ ห้ามออกห้ามออกบอกว่าห้ามออกฮะ
มึงไปแปดป้าอ่อน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามากันเลยเดี๋ยวมันกล่องกัน
ถ้าแก
เห็นอยู่
ก็ถ้าได้กัน
พอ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  มันเหลือแค่สองลูก
มันตีมันเลย
ตีจอดเกมอ่ะ
อายุที่จะรู้เลย
แล้วผมจี้ไหนอ่ะ
ก็จี้
ว่าที่เขาเหมือนแต่เนี่ย
ลูกพี่เก่าเราอ่ะ น้ำเงินเนี่ยแก
ไอ้ทีม
สี่สามห้า
ลูกนี่จอดให้เกมได้ พอพอแต่ห้องหาหนึ่ง หาครับ ถ้าว่าเนี่ยมันอาจจะออก
แค่เราบวชฤดูร้อน
รอได้เปลี่ยนแล้วเหรอ
มีนะเออมีสาเออ
นี่ก็สั่งเขา
เอาอันนี้แค่ออกมาเนี่ยแล้วคนเขาก็จะถือไป
เมื่อกี้ตัวข่อยไปเถียงเอางบน้อยในโน้ม สี่แสนนะแบ่งมาเป็นสอง
ถามมาปาก
ประมาณสี่
โอ้ยอย่างเงี้ยเด็ดโอ้ปากมันจะให้
ไปจ้างไปยุคกี่บวชกระโดด
จอด
เหลือลูกเดียวเหรอ
เอ้เข้าเกม <laughs> เอ้ เกมเกมเกม เอาให้แก้ให้แก้ให้แก้ บอก กัน ไม้แรกให้เขาแก้ก่อน มันเป็นไม้แรก มีมีโอกาสทำไม่ได้มันก็อย่างนี้แหละแกไปตองอ่ะ ถ้ามีโอกาสต้องทำให้ได้
เกี่ยวมาเกี่ยวเหรอเข้าอ่ะ
เหรอ
เห็นไหมทุกคนแปดเลย
เดี๋ยวปวดปวดมือบอก
เออกูแกกูเห็นมึงไปขายกับเขามึงมึงไปไหน
บ่าไปนั่งดูเฉย
ฮะ
โอ้โอ้โอ้
ข้าวกิน
เออแบบกูไปมึงก็มาแถมกูเลย
พอพอ
ขายแบบไหนมันกินยังไงกูงงอยู่
ผู้สาวผู้สาว ขาย
ข้าวที่ผมสั่งเขาไว้แล้วเขายังทำไม่เสร็จ
เออกันกูไปลังเทียน่ะมึงจะไปเอิญในท่านมึงเอาให้กูถุงนึง บอกตรงนั้นแหละ
มันเห็นเขาอยู่กลางตลาด
ตลาดมันก็เอิญ
จะจ่ายอะไรจะจ่าย
เรียกได้
เอิญว่าจะจ่ายข้าวไปกินมึงต้องเอากัน มึงอย่ากูไปซื้อเขาโอ้ย เงินมึงอย่าแบบ
เขาเรียกเขาขาย
ไอ้นี่เข้าได้สามลูกเลยนะ
นี่แล้วเหรอตลอดเลย
โอ้ยนะ
ตาตาเขาเนี่ย
สามลูกก็สามลูกสิ
แก้วมัน
นานต้องเข้าอย่างนี้มั้ง
เขาแค่ไหน
อ่อนเลยกี่ลูก
โอ้ไก่
เปลี่ยน
ลูกนี้ได้นี่ ลูกนี้ได้ได้ได้ อาจจะได้สองอ่ะ
ได้สองอยู่ดิ
อืม ตีตาแต้มไป <laughs> แต้มเดี๋ยวอ่อน อย่าเอาไว้อย่าเอาไว้
สอง
ทีละสาม
สามนะ
เสียสามวัดดวงกันเยอะ
เออสองเออสองศูนย์
ต้องวัดดวงกับยายก่อน เอาไว้ก่อน
บังไม้ไผ่ลงแรง บังไหนบังเจ้าตอนนี้กูเงินบังเจ้าบนน่ะ
เหนียวแล้ว
อ่ะสองศูนย์
มึงเคยเห็นปะ บังเจ้าบนน่ะเอาเห็นเจ้า
โอ้ยตีอย่างนี้แพ้แล้วนะเนี่ย
แต่บางร้อย
เอออ้าว
เข้าดีกว่า
เแก้วบน กูออกมาหมดเลยบังเขา
อ้าว
กูจะดังไงมึงเอาวะ
ถ้ามันเมาหอมันก่อนอ่ะมันมันกินมันกินข้ากินเนี่ยครับ
อะไร
บังร้อย
อย่าออกกับพ่อเออ
อะไรอ่ะ
เพื่อลูกไหม <laughs> มันเล่นลูกบอกว่าเป็น
กูเด้ เขาเชื่อว่าถูกแก้ที่ว่าเขา ง่ายกันออกไปน่ะ บางช้ามันติดยันมันด้วย
อืม
บางเจ้า บนจนเขาหลงอ่ะ อันนี้บางหิน มันถูกช้าไง
โอ้ยออก
แล้วก็ช้าแต่บงแก้ว
โอ้ย
แก้วอะไรก็หลายแบบ
เอาลงหมดเลย เอา
ถูกผ้าน้ำ
เอาซีสิ
บางบางก็ลุกบางอะไรบางอะไร
ฟังชื่อ
อะไรในช้า
นั่นมา
เออ ก็มันไฟฟ้าเนี่ย
เสียห้าเลยเหรอ
สี่แต้มพอ โอ้บริสามอ่ะสามสามสาม
แต่ว่า
ไม่ได้
อืม
มัน
ไม่ได้ไม่ได้
น้ำมัน
ด้วยแก่มัน
สามศูนย์
แต่ว่าคนนี้ มันมีพลังน้ำเมา
ไปจังไดรถอย่างหัว
สามศูนย์
รถอย่างหัว
เอาแกจำเลย
เจ้าเหมือ
สามศูนย์ มื่อนี้เขากินต้มยำเลยมั้งเขา เนาะ
เออนี่
ออกว่างเขา อ่อนเขาออกเขาให้เนี่ย
เพราะเราได้ไปมอเทศมองไงตู้ไก่ไปกลางมันเป็นไหน
ไม่ได้ไปจากเที่ย
มันจะไปห้อมไหนจุมัน
กูไปห้องใกล้ๆมันกันข้างน้ำไม่พง
มองไป มีบ่มองเอาปลามอเทศตัวยังไง
โอ้มีบ่เอิดตัวเราสองสามโลก็มี ตาบอกว่าได้ คันบอกไปมันดิเหมือด
เดี๋ยวเอาแต่ตัวเจ้าจะยิงไว้น่ะนะเขาจะเอา
ว่ามันเบื่อดอกกันนั้นว่าจะขี่รถไปหามันเบื่ออีหลีป่าบอกเลยมันก็เรียกเอา คันที่ใส่คันเอาหม้อไปใส่เอากระสอบเอากระสอบไปใส่เอารถ
โอ้ทีนี้เนอะ เอาเอา
หมูใส่
เข้าถึงเพิ่มนี่
ฝ่ามือขึ้นน่ะ
เจ็ดเซนอ่ะ
เปลี่ยนแล้วใส่ใส่แล้วไปตอง
หมดพยาปานไปหามาขาย โอ้ยอ่อนเปลี่ยนมา ดูให้หน่อย
ยังอยู่
มัน
นี่มีอะไรอยู่น่ะ
มันแห้งกว่าน้องหมดไป
เอาเน้นมีอะไร
แม่ลูกนี้เสียสามลูกเลย เราจะตีเสียสามหรือเข้าเสียสองนะ เออหลุดว่ะ
รถ
เอาเข้ามาที่กับสี่ สี่สามโอ้ เออ ต้องตีรับนะ
ป๋าตีเลยป๋า
แต้มเดียว
แต้มเดี๋ยวนะลุง
ป๋าตีเลย
ตีรับสอง
เออลักษณะนี้ตีเลย
เออสอง สองสาม
หนาไม่เหมือนกันสักวัน
ต่างคนต่างพลาดครับต่างสามสอง
ก็เข้าเข้าดีดีกว่าดีเลย
ก่อนตีให้มันกันตีเลย
ตอบง่าย
ตีมันตัวไก่เลยนะ
ว้าตกใจบอล
นี่ <laughs> นะ เออถ้านี่ก็กินเลยกันนั้น
อันนี้ เดี๋ยวนี้ครับผมแจ้งนะไปป๋านี่แพ้เลย
ผมแพ้ชนะผมก็ออก
เออจะถึง
แพ้ชนะผมก็ออก
จะถึง
แพ้ออกไงนะอยู่ไปเหรอ
เดี๋ยวข่อยมีเงินอยู่จะถึงเดี๋ยวมันจะตีข่อยนะ
ใช่ เรารับเรามาเองไงแพ้ชนะเราออก
เดี๋ยวมันต้องตกใจแล้วจะตีข่อย
ขอแค่
เนี่ย
แต้มสามสอง โอ้ยสกิดนะ
เก็บเสียงได้สองเลย
อันนี้เขาเรียกตีเหลี่ยมดูไว้ จำไม่เด้อตีไง
เข้าสุบมับ
เดี๋ยวจะแจ้งข่อยได้ไหมวัน
ทีนี้ตั้ง ตั้งมาหาเราเลยแก
<laughs> ดูลูกเข้าก่อนดูลูกเข้าก่อน
เฮ้ยกลัวเขาอยู่บนหนึ่ง
ตีแรงไม่ได้นะเสียสองนะตีแรง อ่ายัง เออบ่ บ่เสียอะไรนะ
เสียสี่เสียห้าสำหรับง่ายแกบอกอ่ะ
เดี๋ยวลูกหนึ่ง ฮะ
ไปกูช่วยเราไหม
แกนไม่ออกหรอกเสียไม่เกินสามหรอก
ขวดแง่นึงมันท่านเบิดอย่างนี้นะฟัง
นั่นโอ้ยเสียสี่เสียหามันว่าเขาสิได้แต้มมันโมโหนี่นะเขาสิได้แต้ม
เมียมันยังสวยบ้าเออไม่เต็มใบ
<laughs> นั่นละเอาเลยเท่าไหร่นั่น
สาม
ไปรีบ
เออเอาละทีนี้ <laughs> สองมั้ง
เอาได้แต่เรื่องไว้ใจว่า
นี่นี่มาเมื่อกี้
ตีมึง
ถ้าถ้าถ้าได้สามจะนั่ง
ทำไมไปไกลล่ะ เหลี่ยมหัวมัน
จะเท่าไหร่สี่ปะ เออสามเป็นหก
เหลี่ยมมันไม่ใช่เหลี่ยมลูกเขาเลยเหลี่ยม
สามเป็นหก
ตีตีกันหัวไปหมดเลย
บางตีเหลี่ยมมันจนมันเต็มเฉย
ไปเอาลูกไอ้แม่มันมาแม่ตีแจ้งเดี๋ยวกู
หก หกเท่าไหร่วะหกสอง
ปล่อยลอยเฉยเลย
เอาไม่รอด เดี๋ยวเดี๋ยว หกสองหกสองเกมได้อีกนะถ้าตีไม่ดี
ไป
นั่นโอ้ แก
ผมไป
เป็นอะไรไหมเนี่ยมะ มันไม่สูสีนะเนี่ยเออ มันต้องอย่างนี้หน่อย เนี่ยเนี่ยดูป้าวันเข้าอย่างนี้เปลี่ยนนะ
อันนี้ลูกผู้ใดพยาหลอดเลย
ลูกน้ำมีหรือเปล่า
เพิ่นเจ้าของเพิ่นไปใช้ไปไหน
เปลี่ยนแล้วมั้งลุง เดี๋ยวเขาพ้นกันเดี๋ยวกูแก้มา
ฮะ เออเราไปท้องแดง
อ๋อนอ๋อนอ๋อนถาตีกันบอกนี่
เราเคยจุดกินไอ้จุดเสาแต่ทีนี้
เจ้าก็เอาซอสแดงไว้ที่ล่ะ
เออคนก็ยังงงอยู่ว่าเราเห็นว่างานไหนมันจ้องแดงจุดเสาไหม
นี่แต่แบบเลย
<laughs> เราคนเราคนนั่น โรแมนติกโรแมนติกเข้าใจปะ
นั่นไหนมันจุดกินจุดเสาแต่ทีนี้ผมก็เลยทักเฟซไป
แล้วว่าถ้าประชดเขาเกมได้อ่อนโอ้
เกมไง
โอ้เสียดายแต่มันไม่เกมแล้วได้หก
เขาก็ได้กันไป
ทีนี้ก็ตีติดได้มันเลยในเกม
ฝารถเจ้า
ฮะไปจังไหน
นี่เนื้อถูกเทียบกัน
ก็บ่เถือก
เออพอกันยังงงอยู่เปิดได้ไปมาแล้ว
นาน เจ็ด สอง
ไปได้ยังไม่จุดกินจุดเสาเนี่ย
เจ้าคือว่าให้อันเคยเบื่อซื้อ
เจ็ดสอง
คือกินน้าเวิง
เออพอก็ได้อ่านอันนี้บ่อยว่ามันเป็นจังไหนมันจะจุดกินจุดเสาแต่เอาจะได้
ย้อนเด้อ อ่าโอ้เกมแน่ๆครับตอนนี้ครับ วันนี้เขายังไม่ค่อยแม่นเลยครับแก โกแกโอ้แก แกเข้าไปได้ยังไง ต้องตี ไม่งั้นเกมนะ เออโอ้มันกินยาปิดซองมาเต็มมันนี่วะ โอ้ผสมทางสีอ่อนมาเอาลงดอกน้อง
เรามีตังค์เก็บอยู่เรา
เขาได้เกียรติอะไรอ่อน
คนละยี่สิบบาทไม่ใช่ปัญหาหรอก
มึงเนี่ยตีกัน
มึงตีแกนน้ำเกลืออะไรบอกให้ตีลูก
หมดแนวเฮ็ด หมดแนวเฮ็ดเหมือนแนวเฮ็ด นี่
ป๋าใจเย็นนะป๋า
ต้องซ้ำเนอะ
ถ้าโดนแจนออก
เออ
บ่ออก ไม่รอด ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ให้มึงตีลูกก็ไม่ตีเลย
<coughs> ไม่รอดครับไม่รอด
แล้วตีลูกผมได้สามเม็ดนะ
อืม เกมครับ
เย็บเตียน
เกมมา